มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สุดวุ่นยูทูบเบอร์เกาะติดลุงพลป้าแตน ขว้างของใส่ตำรวจไม่ให้ขึ้นรถ จากกรณีนายชัยพลวิภาหรือลุงพล พร้อมนางสมพรหลาโพหรือป้าแตน ภรรยาเดินทางไปสอบปากคำเพิ่มเติมโดยเข้าเครื่องจับเท็จ ที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจจังหวัดปทุมธานีวานนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดความวุ่นวายขึ้นจากยูทูบเบอร์ช่องต่างๆ และที่ติดตามมาจากบ้านกกอก ได้เดินทางมารออยู่ด้านนอกกว่า สามสิบ คน และทันทีที่กระบวนการนี้เสร็จสิ้นในเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เจ้าหน้าที่เตรียมนำรถออกไปส่งลุงพลป้าแตนไปที่บ้านพัก แต่ปรากฏว่ากลุ่มยูทูบเบอร์และแฟนคลับของลุงพลป้าแตนไม่ยอมเปิดทางให้ทางเจ้าหน้าที่ก่อน พร้อมกับมีการตะโกนเสียงดัง พร้อมกับมียูทูบเบอร์คนหนึ่งไม่ยอมเลื่อนรถที่ขวางทางเจ้าหน้าที่ แต่ยูทูบเบอร์คนดังกล่าวบอกว่าจะขอเจอลุงพลป้าแตนก่อน เจ้าหน้าที่ตำรวจเกรงว่าจะเกิดเหตุชุลมุน จึงนำตัวลุงพลป้าแตนขึ้นรถตู้ของสภ.กกตูม ที่ด้านข้างอาคารศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่ง ช่วงนาทีนั้นพบว่าลุงพลและป้าแตนอยู่ในรถตู้ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่งข้างๆ เตรียมไปส่งที่พัก แต่ปรากฏว่ายูทูบเบอร์และแฟนคลับที่ติดตามลุงพลป้าแตนไม่พอใจและต้องการให้ตำรวจปล่อยลุงพลและป้าแตนลงจากรถ จึงยืนขวางประตูรถปิดไม่ได้ เจ้าหน้าที่จึงเจรจายอมให้ลุงพลและป้าแตนลงจากรถมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน ลุงพลกล่าวด้วยสีหน้าเรียบเฉย ท่าทางเคร่งเครียดเล็กน้อยว่าไม่กังวลใจอะไร วันนี้ก็ถือว่าเป็นการให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ ตนก็ให้ความร่วมมือทุกอย่างในการเข้าเครื่องจับเท็จ ตำรวจถามคำถาม ทวนวกไปวนมา บางครั้งก็ตอบผิดตอบถูก และคำถามที่ตำรวจถามจะมีคำตอบเพียงแค่ใช่หรือไม่ใช่เท่านั้น ไม่ต้องอธิบายใดๆทั้งสิ้นลุงพลบอกทั้งน้ำตาว่าที่น้ำตาซึมเพราะสะเทือนใจที่เจ้าหน้าที่ตำรวจถามเรื่องการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เพราะตนสะเทือนใจภาพที่เจอศพหลานอย่างติดตา และเสียใจทุกครั้งที่พูดถึงน้องชมพู่ก็จะร้องไห้ วันนี้ตนก็ถือว่าให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่แล้ว แต่มองว่าการเข้าเครื่องจับเท็จมันช้าไป หากเข้าไวกว่านี้คนที่โกหกอาจจะแสดงพิรุธอะไรออกมา ซึ่งตั้งแต่เกิดคดีมาตำรวจก็เหมือนพุ่งเป้ามาที่ตน แต่ตนก็แสดงความบริสุทธิ์ใจมาตลอด และหวังว่าตำรวจจะปิดคดีได้ ด้านป้าแตนกล่าวว่าไม่กังวลใจอะไรในการเข้าเครื่องจับเท็จ ก็เข้าทีละคนไม่ได้มีโอกาสคุยกับลุงพล ซึ่งการสอบถามก็คล้ายๆการสอบปากคำ ซึ่งพวกเราเจอบ่อยแล้ว และสะเทือนใจทุกครั้ง จากนี้ก็หวังว่าตำรวจจะปิดคดีได้ หลังจากนั้นทั้งลุงพลป้าแตนเดินทางกลับบ้านกกอก จังหวัดมุกดาหารทันที โดยไม่ขึ้นรถที่ตำรวจจัดเตรียมไว้ให้ เนื่องจากว่ากลุ่มยูทูบเบอร์และแฟนคลับ มีการขว้างของใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ เนื่องจากไม่สบายใจที่จะให้ขึ้นรถตำรวจ จนในที่สุดเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงยอมขึ้นรถดังกล่าว โดยลุงพลได้ขึ้นรถกระบะคันหนึ่งที่มีคนขับรถให้ และคอยดูแลเรื่องความปลอดภัย จากนั้นก็มีกลุ่มแฟนคลับที่มารอพบให้กำลังใจลุงพล มาให้ดอกกุหลาบให้กำลังใจก่อนที่จะแยกย้ายขึ้นรถกลับบ้าน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ